มีเพียงเธอแค่คนเดียวให้ฉันข้างใครเธอคนเดียวอิสริยา เฮ้เฮ้ ก็ฉันมีเธอเป็นตัวเป็นตนให้คิดง่ายๆแล้วใครจะ
ไอมีช็อปร้านบริการกด gamepass แบบต่างๆ rate โคตรจะสูงมีทั้ง Blox Fruits นะครับผมแล้วก็ King Legacy นะ ตอนนี้มีกิจกรรม rate 11 ด้วยนะก็ค่อนข้างจะ rate จะสูง สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับผมมีบริการฟาร์ม map ของ Blox Fruits แล้วก็ King Legacy ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับผมอย่าลืมใช้บริการกันด้วยเข้าใจไหมไป
พี่ไม่มี Robux ใช้ต้องทำยังไงอ่ะอยากได้ Robux ใช้อ่ะ
แนะนำร้านนี้เลย Small Lock Shop ร้านบริการเติม Robux ทั้ง VIP และก็ ID Pass มีบริการกด gift ของ map ต่างๆ มากกว่า 10 map แล้วก็มีบริการเติมเกมออนไลน์อีกมากมายทั้ง Valorant ทั้งอะไรมากมาย สามารถไปเลือกใช้กันได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านใต้นะ
มาแล้วลูกจ๋าร้านกดเกมพาที่หนูอยากได้
ขอแนะนำร้านนี้เลยเอมิก็ช็อปนะครับผมร้านนี้ก็มีบริการฟาร์มทั้งหมด Fruits แล้วก็ King Legacy นะครับผมแล้วก็กด gamepass ต่างๆนะมี map มากมายหลาย map มากมายเลยนะครับผม rate 10โอ้โหคือแบบค่อนข้างจะ rate ดีเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการเติม Roblox นะครับผมทั้ง VIP แล้วก็ ID Pass นะครับผมก็อย่าลืมใช้บริการเยอะๆนะลิงก์อยู่ด้านใต้นะครับผม see you.
โอเคขอกราบสวัสดีด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Game เนาะอ่ะก็วันนี้นะครับอัปเดต 5 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้จะมาสรุปอัปเดตแล้วเดี๋ยวแจกโค้ดกันก่อนแล้วกันนะสำหรับใครที่อันนี้นะเอาโค้ดก่อน เก็บหนึ่งเดี๋ยวขอหาโค้ดแป๊บนึงนะครับ โค้ดอยู่นี่ อ่ะ100,000 favorite นะครับอ่ะก็ให้ใส่โค้ดก็กดตรงเมนูนะครับผมแล้วก็กดนกทวิตตรงนี้อ่ะแล้วก็ใส่โค้ดตรงนี้ครับอ่ะได้ตังค์มาทั้งหมด200,000นะนี่200,000 บาทนะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพูดเกี่ยวกับอัปเดตก่อนแล้วกันนะ ที่เข้ามานะครับผมก็จะเป็นผลใหม่นะครับผล Smoke ซึ่งผมสุ่มได้แล้วนั่งสุ่มนานมากนี่ อันนี้ก็จะเป็นผลใหม่นะครับเป็นผล Smoke เนาะแล้วเดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปหน้านะครับสำหรับรีวิวเนาะเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นรีวิวผล Smoke นะครับผมแล้วก็เป็นอาวุธใหม่ของSmoker ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู เกาะใหม่ด้วยนะครับสำหรับเกาะใหม่นะก็เดี๋ยว เอาไม่จริงไม่ต้องเอา Island Tracker ไปก็ได้เนาะ ขอเสกเรือหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือใครอยาก donate นะครับก็ donate มาได้นะคืออยากได้ Coffin Boat แล้วนะครับจริงๆอะ Coffin Boat ก็ได้หรือว่า Striker ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมว่าจะไม่ใช้ Phoenix แล้วนะ อยากรู้สึกชอบยางมากกว่านะครับตอนนี้นะ ยางมันแรงดี ถึงมันจะบินไม่ได้ก็เถอะนะ โอเคเดี๋ยวเรา อาจจะมีแจกผลอีกนะครับผมก็ต้องรอดูอีกทีนะ Smoke ผมสุ่มได้3ผลเลยเนาะเมื่อกี้ ก็เยอะอยู่นะครับ แม็กมงแม็กมาก็เอาจริงๆมันก็เยอะ lumber นะครับผมเนี่ยเห็นไหมพอแบบเกมมันอัปเดตไปก็จะสุ่มได้แบบค่อนข้างจะง่ายแล้วนะครับส่วนผลใหม่มาก็จะสุ่มยากขึ้นเนาะ ใครที่รอ stream ก็ฝากกดไลค์กันด้วยกันนะครับคลิปนี้ขอสัก300ไลค์นะ ถ้าคลิปนี้300ไลค์ได้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวจะมา stream แจกอาจจะดูอีกทีนึงเนาะว่า trade อาจจะแจกเมื่อไหร่นะเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูเกาะนิดนึงนะน้องบอกว่าเกาะอยู่ข้างๆแถวๆเกาะแรกนะครับนี่ไงเจอละใช่ไหมเกาะโอ้โหเกาะมันใหญ่จังวะ โอเคเดี๋ยวใครที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นนะเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิป จุดเกิดผลปีศาจแล้วก็อาจจะ ฟาร์มด้วยนะตอนนี้คนใน clan เหลือ2คนนะครับใครที่แบบส่งเงินได้เยอะๆอยากได้คนที่แบบ stat เยอะๆนะครับเนี่ยแต่ stat ผมก็เอาจริงๆมันก็ใกล้จะตันหมดแล้วนะครับอร่อยนิดนึงก็จะน่าจะตันครบละ อยากได้แต่คนที่ stat เยอะๆอ่ะแบบส่งพอส่งเงินไหวกันนะครับใครที่แบบเดี๋ยวอีก2คนนี้คือใครที่ส่งแบบวันละพันล้านไหวก็ติดต่อมาได้เลยนะครับขอคนพันล้านนะแบบ เอาแบบเองไหวจริงๆอ่ะพันล้านแบบชิวๆอะไรอย่างงี้นะครับ ถึงเกาะใหม่แล้วนะตรงนี้จะเป็นเกาะใหม่ก็จะมีบอสสโมเกอร์อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปดูบอสสโมเกอร์นิดนึงเนาะ โอเคเดี๋ยวขอ set spawn หน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว มันตายนะ ไปโลด set spawn ตรงไหนอะตรงนู้น โอเคถึงแล้วนะครับนี่จะเป็นเกาะใหม่นะ เดี๋ยวเราไปดูบอสสโมเกอร์กันหน่อยแล้วกันนะสำหรับรับ quest ในตรงนู้น ไปเลย เดี๋ยวเราลองรับ quest ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น dummy quest ที่14นะครับเดี๋ยวเราตีสโมเกอร์เอ้ยสโมเกอร์มัน ได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ1.6 ล้านเลยเหรอ บอสตาย เดี๋ยวต้องรอบอสเกิดอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวบอกน้อง ในนี้ว่าเดี๋ยวขอตีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะตี โอเคนะครับผมบอสก็เกิดแล้วนะมาเดี๋ยวลองตีดูแล้วกันนะครับแป๊บนึงขอเครื่องฮาคิมันครบก่อน โอเคมา ใช้เป็นผลยางเอ้ยลืมเกียร์2ฮาคิสังเกตใหม่ก่อน เอ้ยอันนี้ฮาคิสังเกตแล้วนะ โอ้ยกระตุกกระตุก ก็คอมร้อนเหรอใช่คอมร้อนว่ะ ไม่นะคอมร้อนอีกแล้ว ไปตีใหม่ก่อน อุ้ย แรงไปเปล่า จริงๆมันก็น่าจะมีจุดบักตีบอสอยู่นะครับเดี๋ยวต้องไปหาอีกทีนึงเนาะ โอเคก็บอสจะตายแล้วอีกนิดนึงอย่าเพิ่งไปยุ่งนะ ขอ ตีบอสแป๊บนึงนะ โอเคก็มันเอาจริงๆมันก็ตีง่ายนะครับแต่ผมตายบ่อยไปนิดนึง มาแล้ว นี่เลยก็ตายแล้วนะครับได้ตังค์8 ล้านนะครับผมโอเคสำหรับอันนี้ก็จะมีแค่นี้แหละมาตีบอสให้ดูนะครับบอสก็ค่อนข้างจะเลือดเยอะเลยนะเพราะผมใช้ skill ตั้ง3ทีนะครับก็จะตายเนาะแต่ก็ได้ตังค์เยอะเนาะก็เดี๋ยวรอ ทำคลิปเป็นทางด้านของอาวุธใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปเอาเป็นว่าของอาวุธใหม่ในคลิปหน้านะแล้วก็ ผลใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวรอรีวิวในคลิปหน้าเลยนะอาจจะลงช้ากว่าคลิปนี้แป๊บเดียวนะ รอกันนิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยกันนะบ๊ายบาย